ดิราคาป่ารอไท้สาลงปองอปางเล้ก so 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 sort of ูอดุดูเลล่าจี้จะยากอ๋ออี้ยนสงะนี่เนปี้สุดแท้สักกะโลจี้ยากอ๋อปี้ปี้โซดากาคู่หนึ่งกูပြောတာเนาะปี้คู่หนึ่งเบลอสาลงปองด่ะเลยสุดาจี้ยากอ๋อปี้กาปอปลาဖြစ်တယ်อပေါ်มาตินท่าดาก็တော့อสะระอี เนาะป้องไายได้ขามาปอ,อีปีปอ,อีปีปีคูณเหตุนอกจากจจียอาอาอายุยีสิบห้าปีอายุยี่สิบห้าปีแตใสยงานนี่สาสรลงป้าจียอาอเนาะอาวจียาอา บีกะอออังผิดเออออาอารู้อาจารย์ชัดแล้วเนาะอออาอาเนาะตะหลงจำเหยอยักยอยักสระอูในปาล์มท่าได้เนาะยออูอูยออูอูเนาะตะหลงจำเหน่ะใส่งากูยี่15ล่ะเปียวเด้ นอตลงกะปีปอปลาเฉยเนาะสลัยอีในปองท่าเดปออีปีปออีปีปออปเออาสราจารยลิพัียาเอาอายุ25ปีอายุยี่สาาิ้าปีแต่นางานเน่ตนอตลงจียเอาดี ดีสุดาโกะเบลอสะလုံးปองเลยสุดาจี้อ่ะอ๋อดอเดกเนาะสะลัยอีเนี่ยปองท่าได้ดออีดีดออีดีก้างไหนดีก้างไหนไม่ดีก็จี้อ่ะอ๋อเนาะไม่ดีไม่ก้างปูมอม้า อาเชี่มาสระไอูกขอเลยเนาะมอไอไม้ไม่ไม่หรกออาจารย์ทัดเต่มอไมอไมอไ้มไมไ่เนาะตลงจียวอ,อ,อ๋อ,อดอ,อีดีดอ,อีดีน่าลงป้องจีไหมไม่ดีไม่ดี မကောင်းဘူးစัจကြအောင်ทำดีดีส,ดสุยยเดเอสกะผิดติกางกางလုံးเนาะအဲ့တော့ทําကိုဘယ်လိုစလုံးပေါင်းလဲကြိရအောင်ทออํอาอาจารย์ထပ်ကทํกกทาဟုတ်ပြီเนาะทออําทํา noun ตะลงจิม๋มเดดสระอีนี่တို့ป้องท่าได้ดอ,อี ดีดออีดีเราลงป้องจี้อ่ะอ๋อทําดีโอเคเนาะสะกล้องຫນလုံးເທ ok. ັດຖ້າແລ້ວອັດແຕ່ວທໍາດີດີທໍາດີດີກ້າວໆລູກดูดูສົດດາກະຈີ້ດາເນາະ ดูจี้บาจี้เด r so lo shin du lo pio de sa long pao ji ya ao do dek ao ma sa ra u lo kho de so ra pao ji ya ao do u du do u du ji de no do u du ji de pu ปออูษากะนาน,นเก่าปออูปูโลปองแหน่เนาะปอปลาอ้อมมาสระอูแหนป่ปองทาเด้ปออปูปูปออูปูปปปปกะนาน,นเก่าน้อตะหลงชี้อยากอา๋องปออูน,อนหนูแหนป่ปองทาหล่าชี้เด้ ปอูนออาตาลช่วยกับปูนเล่าตรงเลยปูนอปูนปอูนอปูนบิลามเยปูนบิลามเยแล้วตะหลงจียาอาวเขาเขาระดกัตูเขาไปเนาะ ก็ล,ลอสะล้องป้องเลยสุดาจียาา้ยะอ๋อขอเอาเขาขอไข่โหสระเอาได้ป้องท้าเลยขอเอาอาจารย์ชะก็เขาหุบพี่เนาะขอเอาเขาเขาตูสัจจยะอออ่านอออ่างโหสระเอาได้ป้องท้าเลยออ อต่างถอดเนาะออออเอาเอาဆိုတာကယူတယ်เอาယူတယ်เอามานี่เอามานี่ជីမာယူလာเอาဆိုတာကဘယ်လိုပေါင်းလဲออအာဦးเอาออเอาเอาတော့တလုံးကြီးမယ် โมมาพิ่เดมออามามออามาเอามามาสุดาการลาละเนาะนาะต้ลงจียเอานอนหนูหูสระอีเนี่ยปองท่าเลยนอนอีนีไม้เอกนี่นอนอีนีไม้เอกนี่ต้องลงฟังจีเม๋ เอามานี่เอามานี่เดียวอ,อยู่ละเดีมาอยู่ละเ,เขาบีเนาะเข้าเข้าสุดากาววีเนขอไข่ในปังทาเล่ปังจีาอาอาขอเอาเขาไม้โทเขา้าขอเอาเขาไม้โทเขา้า เข้าสุดากะอดิกเบกาวินเนเข้ามากูจียาเอาเนาะเข้ามาเวลาบาขอไข่ปังจีเมขอเอาเขาไม้โทเขา้าเนาะตะลงปังจียาเอามอมาสระอาในปังท่าเน่มออามา มออามาเข้ามาเข้ามาอ่ะเ,เป๊เบงะเวลาบาแล้วตลงจียาเอาผิดผิดสุดอากาันมาเดะผอพึ่งผออีดอผิดเราต้องไหนเนาะผออีดอผิดผิดสุดอากามะมาเดะ เธอผิดสวยเนาะเนมมาเนยเธอเป็นรูนสลงเปาเลยจียอ๋อทอทงกุสระเออได้เปทาทอะไรเนาะทอเอออาจารย์ชักกะเธอทอเออเธอเนาตะตลงจียอ๋อผออีดอผิดผออีดอผิดนาลงเปาแหม เธอผิดเธอผิดเนมมาดิคิดคิดสืดอะกัสซินซารด้วยตัวเราคิดโลตรงนี้สาวลงปังทีง่อยังคอควายในบางทนะ่าเนาะคออีดอคิดคออีดอคิดด้วยตัวเดสินซาเดชคิดถึง คิดถึงตะที่ยาดิปังจีอาเอาคออีดอคิดคออีดอคิดน้องตะหลงจีอาเอาถอเนาะถอถุงพีดด้เตะถออึ่งอถึงรออาจารย์ท่วยแต่ถออึ่งอถึง น้องปังจี๋แม่คิดถึงคิดถึงแต่ที่ญาลยสัจิยาอารักรักชิดเดรอเรือโกไม่หันอากาศเน่กอไก่ในแททาลาดด้ยเน่ใอ้เราไปรู้ปังนั่นเลยจิยาอาเนาะรออะกอรักโลอตานทัดเด รออะกอรักรักชิดเดรักนะรักนะชิดเดเนาะรักโอปังจียเอานะรออะกอรักรออะกอรันกน,น,น้ะตนงจีแหมนอหนูสละอะในปางท่าเลยนอ,นอะนะ นออะนะรักนะชิดเด๋อเนาะน้องตลงเจียอ๋ผักผักสุดอากาอายอุะผอเพึ่งในปังทาเลไม่หันอากาศเยะกอไก่เยะปังทาเลเนาะไอร,ร้องไปหลวงอาจารย์ช่วยเลยผออะกอผักผออะกอผักผัก ไอ้แยดไม่เอาผักโรตีเอาไม่เอาผักสอดาก,าก,ก้าไอ้แนะออย,ย่มายอมายูยอ่บูไม,ม,ม่โว้ใช่ไหมเนาะมอไอไม้ไม้เอกไม่มอไอไม้ไม้เอกไม่น่าตลงใี่ไหมอ่อ่างูสระเอาในเปลงได้ออเอาเอา อเอาเอาแล้วตะลงจี๋เอาผอพึ่งไม่หันอากาศเย่กอไก่ด้วยเด้เอล้ลหนักอะผออะกอผักรูเ้เปล่าเลยเนาะผออะกอผักตรงลงปังจีไหมไม่เอาผักไม่เอาผักอะแย่มาอยู่ သင်ပြ ie, Java, ေကြပါစေရှင်